ทำให้คุณจิตตกไม่รู้ตัวใครก็ตามนะ ที่รู้สึกว่าทำไมฉันเศร้าอยู่บ่อยๆ รู้สึกแย่โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย คนมีปัญหาเยอะมากทำยังไงดี เราจะรักษาใจยังไง ให้เรามีความสุขตลอดเวลาหมอเฟิร์นให้ key ตั้งแต่ข้อแรกเลยนะ ใจของคุณนั่นแหละ ใจมันสำคัญยังไง จิตใจของมนุษย์เราเนี่ย ถ้ามันปล่อยว่าง มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว มันจะไหลลงสู่ที่ต่ำคุณจะไปคิดลบโดยอัตโนมัติ ดังนั้นใจของคุณให้คุณเข้าไปดูแลก่อน ก็คืออารมณ์ อารมณ์เท่ากับอนาคต อารมณ์ในตอนนี้ถ้าคุณหน้าตาบึ้งตึง ใครเขาจะอยากคุยกับคุณ มันเป็นพลังงานบางอย่างที่บางทีคุณอาจจะไม่เห็นนะ แต่มันมีวิทยาศาสตร์รองรับแล้ว vibration หรือที่เรียกว่าพลังงานรอบตัวของเรา หมอเฟิร์นก็เอามา hack ให้คุณง่ายๆในภาพนี้เลย ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยว่าอารมณ์ของคุณมันไปสร้างอนาคตใหม่ hack ไปเลยให้คุณอยู่ในอารมณ์ที่มีความรู้สึกขอบคุณหรืออารมณ์รักตลอดก็คือ ถ้าใครนะ มีหมามีแมวอยู่บ้านคุณได้โบนัสแล้วนะ อันนี้เป็นคำสอนจากอับราฮัมฮิกเนาะก็คือคนที่แบบเก่งในเรื่องจิตวิญญาณมากเป็นคนระดับโลกเนี่ยเขานับถือเขาบอกว่าถ้าคุณมีหมามีแมว ให้คุณไปเล่นกับเขาดูสิคุณไปกอดเขาดูสิแล้วอารมณ์ของคุณเวลาเล่นกับเขาอ่ะมันเป็นพลังงานดีมันเป็นไวเบชั่นดีใช่ไหมคุณรักเขาอ่ะเนี่ยมันก็คือการ hack ให้คุณไปอยู่ในสภาวะนั้นง่ายที่สุดแล้วนะอันเนี้ยหมอเฟิร์นทำประจำแล้วคุณจะรู้ว่าความรู้สึกเปลี่ยนหลายคนอาจจะบอกว่าพูดอะไรอ่ะมันจับต้องไม่ได้ คุณอย่าดูถูกนะ คุณเคยดูหนังเศร้าไหมคุณเคยฟังเพลงเศร้าไหมคุณรู้สึกยังไง เคยร้องไห้ตามเขาไหมขนาดแค่ในจอนะ พลังงานมันส่งมาถึงเราได้ แล้วนับภาษาอะไรกับคนตรงหน้าเนี่ยถ้ามันรู้สึกแย่หรือว่าอารมณ์ไม่ดี คุณจะสัมผัสไม่ได้หรอทิ้งคำถามไว้แค่นี้ ดังนั้นพลังงานของคุณเนี่ยสำคัญก็คืออารมณ์ ถ้าคุณอารมณ์ดีคุณก็จะ create สร้างอนาคตที่มันตรงใจกับคุณที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณอารมณ์แย่เมื่อไหร่ ไม่ต้องพูดถึงพังหมดเลย